มาแล้วครับด่วนห้าสองเชียงใหม่กรุงเทพ ตอนนี้สถานะขบวนรถล่าช้าสองนาทีนะครับเพราะรอทางด่วนพิเศษหนึ่งสาม เดี๋ยวจะพี่ไปบอกอีกทีนึงนะครับว่ารถล่าช้ามาเท่าไหร่ ขออยู่ให้ห่างนะครับเพราะว่ารถมาแรง เอาสตอมทางขบวนนะครับ สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เอาสตอมสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งทางขบวนนะครับ บอสีน้ำเงินมาทุกวันนะครับ เหมือนรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้าเลย รถไปจอดทีหนึ่งที่นครสวรรค์ลพบุรีอยุธยารังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขนบางซื่อสามเสนไปที่สุดที่กรุงเทพนะครับ ต่อรถด่วนพิเศษหนึ่งสาม ได้หัวจักรอุลตร้าแมนห้าสองหนึ่งหนึ่งนะครับทางขบวนมาวันนี้เป็นวันที่สองนะครับของสายเหนือ เยี่ยมครับ ออกชุมแสงเสร็จแล้ว เสียงหวีดมาช่างเย้ายวนใจเหลือเกิน ออกชุมแสงเสร็จแล้วไปจ่อยทีหนึ่งที่พิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัยบ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลลำพูน ไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับ รถไปถึงเชียงใหม่ตอนแปดโมงสี่สิบนะครับ โอ้โห สูงเลยเท่าพี่โดราเอมอนอะ สูงเลยพี่โดราเอมอนนะครับที่ทำรถปูน ขอเรียกอย่างนี้นะครับ ชั้นหนึ่งค่าสีเหลืองนะครับโอ้โห พวงท้ายนะครับพวงท้าย สุดยอด โอ้โหสุดยอดแสงโคตรขาวนะครับ ไปไปลงคลิปกัน เออขอบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าวันนี้รถด่วนพิเศษหนึ่งสี่การหนึ่งศูนย์ก็ได้หัวจักรอุลตร้าแมนที่ทำเมื่อวานนี้แหละครับมาทำกลับมานะครับรอดูได้เลย